สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สาวกาฬสินธุ์มาสวัสดี <laughs> อันมารีวิวพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์หอนี่ค่ะ อืม <laughs> สาวกาฬสินธุ์ยังมีตั้งกล้อง แต่ว่าเขาบ่มีอันตัวนี้พี่น้องตัวที่มาล็อกใส่กันอันที่มาล็อกโทรศัพท์เฮานั่นแหมพี่น้องเขาบ่ได้ให้สาวกาฬสินธุ์มาสาวกาฬสินธุ์เคียงอะไรไฟฟ้าแต่ว่าไปซื้อมาโดนแล้วพี่น้อง เปิดออกแรกๆก็รู้และจ้ะว่ามันบ่มีอันโตที่เขามาให้มาหมุนล็อกล็อกกับขากล้องมันบ่ติดมานำได้ไหมพี่น้องสาวกาฬสินธุ์มาเปิดออกนี่ที่ถุงนี่เห็นน้องอัน ไปเบิ่งอีกช่องของน้องคนหนึ่งเพิ่นนั่นมารีวิวเพิ่นว่า มารีวิวขากล้องซื้อกล้องมาเฮ็ดจังใดมันอันนั้นจังใดว่าซั่นนะสาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาเบิ่งของกับของพี่น้อง มาเบิ่งล่ะมันบ่โชว์คือว่าจังใดบัดนี้อันบิลที่สาวกาฬสินธุ์ซื้อนั่นแหมพี่น้อง สิไปถามเขาเขาสิให้บ่คือสิว่าจังใด ทั้งสิกล้าไปถามทั้งบ่กล้าไปถามแม่พี่น้องอยากอายแหมเขาเจ้าสิให้บ่คือสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้คือกันเนาะนี่แหมอันมาฮอดแล้วเอ้าซั่นดอกตัวนี้มันหมุนหม้องใดอันนั้นหม้องใดบ่รู้เรื่องเรื่องขากล้องเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากได้ยามเฮาตั้งสิแหมพี่น้องสาวกาฬสินธุ์มีแต่เซลฟี่อันไม้เซลฟี่แต่ว่าอันขากล้องบ่มี ปกติเห็นน้องก็ซื้อมาเขาสิให้มาครบสุดมันสิมีตัวล็อกหมุนใส่อันโทรศัพท์พร้อมพี่น้อง แต่ว่าของสาวกาฬสินธุ์มันบ่มีพี่น้อง <laughs> พี่น้องผู้ใดรับชมอยู่ก็ออกความเห็นในเบิ่งแหน่เด้อจ้าว่า <laughs> สิไปถามเขาเขาสิให้บ่พี่น้อง อันตัวล็อกโทรศัพท์เขาสิให้มาบ่เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ก็ไปเบิ่งมันเป็นเป็นสั้นเขาก็วางไว้สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าสิถอดออกมาเขาเจ้าสิถอดออกมาอัน สวัสดีจ้า <laughs> ว่าความโง่พี่น้องไปซื้อกล้องบ่ได้ตัวล็อกมา มันบ่มีในกล่องเนี่ย พี่น้องบ่รู้ว่าเขาเจ้าออกมาตั้งโชว์บ่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ได้อั่น ก็อยากได้ก็อยากก็อยากเอามาอันอันนี้นะพี่น้อง อยากเอามาลองเบิ่งว่าเออจั่งซี้เป็นจั่งใดจั่งซี้นะพี่น้องบัดนี้อั่น <laughs> เป็นเดือนละจ้าบ่รู้ว่าคันสาวกาฬสินธุ์สิไปถามเขา ถามได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะถ้าเขาบ่ให้ก็แล้วไปเนาะถ้าเขาอั่นเขาให้ก็ถือว่าดีเราบ่ต้องไปซื้อให้มันเสียเงินอีก <laughs> ย้อนความรู้รู้เท่าบ่ถึงการนะพี่น้องไปซื้อสาวกาฬสินธุ์ว่าบ่ได้ศึกษาก่อนว่าอันกล้องขาแล้วมันสิมีตัวเขามาให้หมุนใส่เกลียวล็อกตัวหม้องนี้นะคะหม้องหัวมันนี่หมุนล็อกแล้วก็เป็นตัวมันล็อกโทรศัพท์เราล็อกขึ้นล็อกลงบัดนี้สาวกาฬสินธุ์ ก็มาคุมเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใช้บัดมื้อหนึ่งสาวกาฬสินธุ์มาเปิด YouTube เบิ่งว่าอันคลิปซื้อขากล้องน้องเขารีอันรีวิวขากล้องมามันเป็นจั่งใดน้อซั้นเดะสาวกาฬสินธุ์ก็เลยมาเบิ่งอ้าวว่าซั่นว่าเซลฟี่แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์สิถอดอันของเซลฟี่แล้วเอามาใส่มันก็ใส่กันบ่ได้พี่น้องมันบ่มันบ่คือกันค่ะ มันมันบ่คือกันพี่น้อง เป็นจั่งใดพี่น้องกล้องมันบอกว่าบ่เสถียร <laughs> สาวกาฬสินธุ์ก็เลยอั่นเฮาบ่รู้บ่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่รู้เฮาบ่อั่นรู้ว่ามันได้หยังแหน่ไปซื้อกล้องอันขากล้องมามันได้หยังแหน่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ก็เลยโอ้ยซั้นดอกบาดนี้อันบิลที่ซื้อมาก็เอาถิ้มถังขยะไปแล้วคันเฮามีบิลอันนั้นสิไคอยู่เมืองนอกพี่น้องเอากล้องจั่งซี้เฮาไปอธิบายให้เขาฟังเขาก็อันนั้นอยู่พี่น้องเขาเจ้าก็อัน อาจสิให้หรือบ่ให้สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้แต่ว่าคันเฮาซื้อของอยู่นี่แม่นสิอั่นห้าหกร้อยบาทขึ้นไป เขาสิมีใบการันตีใบรับรองอิหยังให้เบิดล่ะพี่น้องเฮาถ้าเฮาไปเปลี่ยนไปหยังนี่สิได้ถ้าเฮาซื้อของพวกนี้นะเปลี่ยนได้อิหยังคือสาวกาฬสินธุ์ก็รู้เท่าบ่ถึงกันก็ถิ้มไปซะกระดาษน่ะพี่น้องกระดาษอันที่เฮาจ่ายเงินน่ะพี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็เลยโอ้ยซั้นดอกกูสิเฮ็ดจั่งใดน้อก็เลยได้แต่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนี่ๆๆได้แต่ขากล้องส่ำนี้เนี่ย <laughs> โทรศัพท์บ่ได้พี่น้องนี่สาวกาฬสินธุ์เอามารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง มันก็คือจั่งอันน้องคนหนึ่งเขาเจ้ารีวิวอยู่ช่องเขาเจ้าล่ะพี่น้องแต่ว่าอัน อันของเขาเจ้านั่นน่ะมันได้มาครบมันก็ใส่ได้เลย แต่ว่าของสาวกาฬสินธุ์มันก็บ่ได้กล้องนี่พี่น้อง มันก็นี่ได้คือกันล่ะสั่นแหน่เด้อกล้องนี่เปิดออกได้ยาวตั้งสามขาเฮาก็ซุบเข้ามาสาวกาฬสินธุ์บ่ได้ตัวที่ล็อกโทรศัพท์ใส่กล่องน่ะพี่น้อง จังว่าสาวกาฬสินธุ์มาเบิ่งเอาหาเบิ่งคันว่ามันเหี่ยมันก็คือบ่มีซั้นดอกแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็มีกล่องมีเท่านี้คือว่าเขาเอาออกโชว์ที่ว่าอัน เขาตั้งขายนะแม่พี่น้องเขาเอาออกโชว์สาวกาฬสินธุ์ก็เลยมื้อนี้คิดว่าสิกลับไปร้านนั้นสิไปถามเขาแต่ว่าบิล เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ว่าสิดัดแปลงว่าสิหมุนออกจากเซลฟี่แต่ว่ามันบ่มันมันใส่กันบ่ได้กับตัวนี้พี่น้องเนี่ย มันบ่มีล็อกมันคนละล็อกกันจ้ะสาวกาฬสินธุ์ก็เลยอั่นว่าฮะไปถามเขาท่านเขาบ่ให้มันก็สิได้ซื้อใหม่นะพี่น้อง แต่ว่าตัวละจักบาทบุแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็บ่ฮู้ดอกถ้าบ่ทันได้ซื้อถ้าได้ไปเที่ยวเมืองไทยสาวกาฬสินธุ์ก็ไปซื้อๆอยู่เมืองไทยเฮาเป็นล่ะพี่น้องมันถูกดีอยู่นี่แพงแพงพี่น้องแต่ตัวนี้อันสาวกาฬสินธุ์เห็นน้องคนหนึ่งเขาเจ้ารีมันร้อยกว่าบาทพี่น้อง อันนี้สาวกาฬสินธุ์ซื้อเกือบพันไหมพี่น้องนี่ไหมนี่ไหมขาตั้งกล้องนี่ไหมมันตีเป็นเงินไทย เกือบพันบาท เอาตีไปซะพันบาท แล้วก็ <laughs> บ่ได้ตัวล็อกโทรศัพท์มาพร้อม <laughs> แต่อย่างว่าเนาะพี่น้องเนาะที่เราผู้เฒ่าอยากเล่นโซเชียลพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ <laughs> สาวกาฬสินธุ์บ่ได้ศึกษาไปก่อนมีแต่อันคิดว่าอยากได้ก็ไปซื้อบ่ได้คิดหน้าคิดหลังบ่ได้เบิ่งอันต้นสายปลายเหตุอีหยังนี่ล่ะเขาเขาเขาเลยเอิ้นว่าอัน อีหยังล่ะพี่น้องเขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าอันบ่ได้ศึกษาบ่ได้อันนี้ตัวนี้ก็ดีอยู่เด้พี่น้องดึงขึ้นบ่ได้ตัวหรือว่าเขาออกหรือเขาขายแยกสาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้แต่ว่ามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ว่าสิไปถามเบิ่งสิไปถามเบิ่งพี่น้องเขาสิให้บ่คันเขาให้ก็ดีคันเขาบ่ให้ก็แล้วไป <laughs> คันเขาบ่ให้ก็แล้วไปจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> เขาบ่ให้สิไปเฮ็ดหยังเขาได้ <laughs> เขาเป็นผู้ขายเขาเป็นผู้ซื้อแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่รับคืนนึงอีกบิลซื้อเขาก็บ่มีเอาถิ่มถังขยะไปดูบ่คันแถมตัวล็อกกล้องบัดพอมาเบิ่งอันคลิปของน้องคนหนึ่งเพิ่นมารีวิวเอ้าสนเขาคือได้มาบัดสาวกาฬสินธุ์ซื้อคือบ่ได้สนอก <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาฝากอันสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่อัน เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่ติดตามเด้อสาวกาฬสินธุ์ก็ยังติดตามคือเก่าอยู่เด้อค่ะเด้อบ่ถิ่มบ่ปล่อยสาวกาฬสินธุ์ก็ติดตามกันนำเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบางเที่ยสาวกาฬสินธุ์อาจสิได้ตอบช้าหรืออันมาแจ้งข่าวช้าหรือลงคลิปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้ว่าบ้างดอกพี่น้องก็รอเฮ็ดงานอยู่รอรอโทรศัพท์ว่าสิมีลูกค้ามีหยังมาให้เฮาเฮ็ดงานบ่สาวกาฬสินธุ์ก็นั่งมาอยู่ค่ะตอนนี้เวลาของสวิตเซอร์แลนด์เด้อพี่น้องสิบโมงสี่สิบห้าพี่น้องมื้อเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ขอโทษขอ